ใครหากระบะกลับบ้านนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ ออกรถอนุมัติด่วนได้ภายในวันเลยต้องรีโวไฮตัวคันนี้ครับ 4 ประตูออโต้ครับ ตัวไฮตัวท็อปนะครับ ปี 21 ผ่อนงวดละ 15,000 บาทครับ นี่ตัวสวยๆ ตัวใหม่ๆ สีขาวนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับเบาะหนังตัวท็อปสุดนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามา 649,000 ผ่อนงวดละ 10,000 นะครับ ใครสนใจทักหาได้เลยครับ รถสวยๆนะครับ คันนี้ด้านในสีดำนะครับ ช่วงล่างซูเปอร์เฟกนะ ตัวท็อปสุดปี 21 ครับ รายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อได้คนเดียวจบนะครับ คันนี้คุ้มครบครับ ฟรีดาวน์ก็ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดหรือเงินผ่อนได้หมดเลยนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ push start ได้มาครบ ไมล์แค่130,000ไมล์แค่130,000นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปครับ จบเลยนะครับ คันนี้ออกได้ทุกจังหวัดทุกอาชีพนะครับ และวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านฟรีนะครับ สนใจติดต่อหาเป้เลยครับ เบอร์ 0947894848 ครับ ตัวนี้เป็นตัวรีโวตัวไฮนะครับ ตัวท็อปสุดแล้วนะครับ ครบจบที่คันนี้ครับ